สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่กบ รถสวยนะคะ อยู่ที่เต็นท์เดิม SW รถบ้านเมืองปทุมนะคะ วันนี้มี Civic ตาโตมานำเสนออีกหนึ่งคันหลังจากที่เราหายกันไปนานนะคะ พอดี ไม่ค่อยว่างทำค่ะ พอดีรถเพิ่งเข้านะคะ ช่วงนี้มีเข้าหลายคันอยู่ แต่ว่าคันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ เป็นเครื่อง 1.6 VTEC นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ ปี 96 นะคะ ดู รอบรถก่อนนะคะ ดูรอบรถก่อน คันนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้ว ส่งได้นะคะ ส่งได้ ส่งได้ ล้อแม็กขอบ 15 นะคะ โหลดจากตรงให้เหมือนเดิมนะคะ ขัดไฟหน้านะคะ แล้วก็ทำสีนะคะ มีการเก็บสีนะคะ แต่ว่าคันนี้ไม่ได้เก็บทั้งคันนะคะ เพราะว่าสภาพเดิมมาสีค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว ก็จะมีเก็บแค่ประมาณ 2-3 ชิ้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเก็บเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเรามาชมภายในกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงนี่นะคะ เบาะเบอะสภาพโอเคนะคะ แผงประตูไม่แตกนะคะ เท้าแขนยังอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้เราเปลี่ยนหนังที่พวงมาลัยไปด้วยนะคะ เพราะว่าของเก่า ยุ่ยแล้วค่ะ แล้วก็มีเปลี่ยนวิทยุด้วยนะคะ ตามสูตรของเราวิทยุก็คือใช้พวก AUX ได้ USB ได้ FM AM ได้นะคะ แล้วก็มีบลูทูธด้วย แล้วก็เปลี่ยนรีโมท มีรีโมทกันขโมยให้ 2 ชุดด้วยนะคะ อันนี้ แล้วก็พวกระบบเซ็นทรัลล็อกต่างๆนะคะ ทั้ง 4 บานเราเช็คให้แล้วนะคะ กระจกพับไฟฟ้าได้ แล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ แล้วก็มีการเช็คพวกรอบเครื่อง พวกหม้อน้ำ พวกวาล์ว พวกตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งวาล์วใช่ไหมเรียกว่าตั้งวาล์วก็คือทำให้เครื่องมันสภาพพร้อมใช้อะค่ะ แล้วก็การขับขี่โอเคนะคะ รถคันนี้ถ้าโดยรวมถือว่า โอเคนะคะ เพราะว่าสวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกและภายใน ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลโอเคหมดเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะมองนี้นะคะ ให้ประมาณ 95% แล้วกันนะคะสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องกันต่อนะคะ ว่าสภาพหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง เรามาดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ หน้าห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่อง VTEC นะคะ แล้วก็เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วนะคะ ก็คือพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ เราถ่ายให้แล้ว แล้วก็เช็คพวกความร้อนพวกรอบเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เช็คให้หมดแล้วนะคะ คันนี้ขับขี่ดีนะคะ ช่วงล่างโอเคนะคะ พวกน้ำยาหม้อน้ำเราก็เช็คแล้วนะคะ ที่ปัดน้ำฝนใส่เรียบร้อยแล้ว เพจอยู่นะคะ เพจอยู่ สติกเกอร์อยู่นะคะ นี่ค่ะ สติกเกอร์อยู่ นี่ค่ะ คันนี้ถือว่าสภาพโอเคเลยค่ะ ถ้าใครหาตัวนี้อยู่ผ่อนเบาๆนะคะ ก็ ใช่เลยค่ะ เงื่อนไขสำหรับการออกรถนะคะ ขอคนพักบ้านตัวเองนะคะ โซนกรุงเทพปทุมนนท์นะคะ นครปฐมสมุทรปราการราชบุรีนะคะ ขอละแวกใกล้เคียงนี้นะคะ ออกได้หมดขอให้มีอาชีพตรวจสอบได้นะคะ ไม่เช็คแบ็คลิสต์อาชีพตรวจสอบได้พักบ้านตัวเองไม่เช็คแบ็คลิสต์นะคะ เน้นย้ำนะคะว่าพักบ้านตัวเองนะคะ คันนี้ออกรถ 29,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 4,600 บาท 20 งวดนะคะ เป็นหนี้แค่ 20 งวดนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ คันนี้ถือว่าสภาพโอเคนะคะ เข้ามาชมได้นะคะ หรือติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างได้นะคะ คันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของรีบมานะคะ ต่อมาเดี๋ยวจะพาไปชมคันหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ขับมาจากพิษณุโลกนะคะ 355 โลนะคะ คันนี้เราก็เริ่มจัดทรงแล้วนะคะคันนี้ แต่ว่ายังไม่แวบนะคะ นี่ค่ะ จัดทรงเราก็จะประมาณนี้นะคะ คันนี้เดี๋ยวรอชมใน EP ถัดไปนะคะ ถ้าใครสนใจหาสีนี้อยู่ก็ติดตามนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์อะไรกดได้หมดเลยนะคะ แล้วพบกัน คันต่อไปคันนี้นะคะ